สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่าเล่นะครับ มาติดตามสรุปผลการแข่งขันวอลเลย์บอล VNL สองพันยี่สิบสาม กันเช่นเคยนะครับ ผมวันนี้เป็นเกมวันที่ สาม ของ VNL สัปดาห์ที่ สอง นะครับ แข่งขันที่ฮ่องกงแล้วก็ที่บราซิลนะครับ เมื่อวานนี้ก็มีแข่งขันกันทั้งหมด หก คู่ เดี๋ยวเราไปไล่เรียงดูผลการแข่งขันในแต่ละคู่กันเลยก็แล้วกันนะ ไปดูกันที่สนามที่ฮ่องกงก่อนแล้วกันนะฮะ ที่ฮ่องกงโคลิเซียมนะครับ เขตบริหารพิเศษฮ่องกงคู่แรกเป็นการลงสนามพบกันระหว่างทีมบัลแกเรียเจอกับทางด้านของแคนาดานะ บัลแกเรียเพิ่งชนะมาเพียงแค่หนึ่งเกมนะครับในสัปดาห์แรกรวมไปถึงสัปดาห์ที่สองก็เปิดสนามแพ้ไปแล้วขณะที่แคนาดาเนี่ยชนะมาสองเกมนะครับในวีคแรกนะ ผลงานในเกมนี้นะครับแคนาดาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ เก็บชัยชนะไปได้ สามต่อศูนย์ เซตเลยนะฮะ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบสาม แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า คะแนน ผู้เล่นทำแต้มสูงสุดในเกมนัดนี้นะครับเป็นเคียร่าฟานดิกของแคนาดาทำไปทั้งหมด สิบห้า คะแนน รองลงมาเป็นฮิลลารีฮาวของแคนาดาเช่นเดียวกันนะฮะทำไปทั้งหมด สิบสาม คะแนน รวมไปถึงอเล็กซาเกรย์ทำไปทั้งหมด สิบเอ็ด คะแนนด้วยกัน จากผลงานในเกมนี้แคนาดาชนะ สาม แพ้ สาม มีอยู่ เก้า คะแนนขยับขึ้นไปรั้งอันดับที่ แปด นะครับ ก็เป็นพื้นที่ที่จะผ่านเข้าไปเล่นในรอบก่อนรองชนะเลิศของศึก VNL สองพันยี่สิบสาม หรือว่ารอบสุดท้าย ขณะที่บัลแกเรียชนะ หนึ่ง แพ้ ห้า มีอยู่ ห้า คะแนน รั้งอยู่อันดับที่ สิบสาม ของตารางนะครับไปต่อกันที่เกมคู่ต่อมานะฮะที่ฮ่องกงเช่นเดิมนะฮะโปแลนด์ทีมไร้พ่ายชนะมา ห้า เกมรวดลงสนามพบกับตุรกีที่ชนะมา สี่ แล้วก็แพ้มา หนึ่ง เกม โดยเกมนี้ทั้งสองทีมก็จัดผู้เล่นตัวหลักเท่าที่มีลงสนามเลยนะครับผมฝั่งของโปแลนด์ก็นำมาโดยมักเดลาสตีเซียกนะครับขณะที่ทางตุรกีนำมาโดยเมลิซาวากัสนะครับ ดูไปถึงทางเอบราคาราคูดด้วยนะฮะซึ่งเกมนี้ทางคาราคูดได้ลงสนามเป็นผู้เล่นในตำแหน่งหัวเสานะฮะขณะที่วากัสเนี่ยเล่นในตำแหน่งบีหลังนะก็ถือว่าทางดานิเอเลซันเดลี่ของทางตุรกีเองก็พยายามปรับแทคติกให้มีตัวรุกหลายๆคน แต่ว่าผลงานในเกมนี้นะครับเป็นทางด้านของโปแลนด์ที่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเก็บชัยชนะไปได้ สาม เซตรวดเลย ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า ยี่สิบ แล้วก็ สามสิบ ยี่สิบแปด นะผู้เล่นทำแต้มสูงสุดในเกมนี้เป็นเมลิซาวากัสของตุรกีนะฮะทำไป ยี่สิบสี่ คะแนน รองลงมาเป็นมักเดลาสตีเซียของโปแลนด์ทำไป สิบเจ็ด คะแนนด้วยกันจากผลงานในเกมนี้นะครับทำให้โปแลนด์ชนะรวด หก เกมมีอยู่ สิบเจ็ด คะแนนนะครับแล้วก็ได้ขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงนะขณะที่ตุรกีชนะ สี่ แพ้ สอง มีอยู่ สิบสาม คะแนนรั้งอยู่อันดับที่ หก ของตารางเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมอย่างมากเลยนะฮะสำหรับลูกทีมของลุงลาวารินีในศึก VNL สองพันยี่สิบสาม ปีนี้ชนะมา หก เกมรวดเลยแล้วก็ผลงานแต่ละเกมไม่ใช่แบบชนะแบบคือจับนะชนะแบบสวยๆด้วยได้หลายแมตช์เลยนะอ่ะส่วนคู่สุดท้ายของสนามที่ฮ่องกงนะครับโดมินิกันลงสนามเจอกับอิตาลีทั้งสองทีมในก่อนเกมชนะมาทีมละสองนัดแล้วก็ต้องบอกว่าผลงานก็กระท่อนกระแท่นด้วยกันทั้งคู่นะครับโดยปีนี้ทางอิตาลีส่งผู้เล่นดาวรุ่งสำรองมาหลายคนเลยทีเดียวขณะที่โดมินิกันก็ยังเป็นตัวหลักนะครับที่ลงสนามมาต่อเนื่องตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วโดยในเกมนี้นะครับอิตาลีเป็นฝ่ายทำผลงานได้ดีกว่านะครับเอาชนะไปได้ สามต่อสอง เซตนะครับ ยี่สิบห้าต่อสิบหก สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง แล้วก็ สิบห้าต่อสิบ คะแนนนะผู้เล่นทำแต้มสูงสุดในเกมนี้เป็นซิลเวียวากาลอของอิตาลีทำไป ยี่สิบเอ็ด คะแนนรองลงมาเป็นไบรลินมาร์ติเนสของโดมินิกันทำไป สิบแปด คะแนนด้วยกันทีมของดาวิเดมาซันติคว้าชัยชนะเป็นเกมนัดที่สามนะครับแล้วก็แพ้ไปสามเกม มีอยู่ แปด คะแนนตอนนี้ขึ้นมารั้งอยู่อันดับที่ เก้า ของตารางนะครับขณะที่โดมินิกันชนะ สอง แล้วก็แพ้ไป สี่ มีอยู่ ห้า คะแนนยังอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางเช่นเดิม อันนี้ก็เป็นผลการแข่งขัน สาม คู่ในสนามที่ฮ่องกงนะครับมาต่อกันที่สนามที่บราซิลกันบ้างนะฮะแข่งกันตอนดึกไปจนถึงตอนเช้านะฮะที่สนามนิวสันเนลสันอารีนาที่กรุงบราซิเลียคู่แรกนะครับทีมชาติไทยลงสนามพบกับทีมชาติสหรัฐอเมริกานะครับก็จากผลงานในเกมนัดที่ผ่านมาของทีมสาวไทยทำให้วันนี้ทางโค้ชด่วนดนัยศรีวชิระเมธากุลได้มีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นในทีมพอสมควรเลยทีเดียวนะครับตัวหกคนแรกที่ทางโค้ชด่วนใช้ลงสนามนะครับก็นำมาโดยมือเซตอย่างพรพันธ์เกิดปราดหัวเสาเป็นชาชูออนโมกศรีจับคู่กับวิภาวีศรีทองส่วนบอลเร็วเป็นทัดดาวนึกแจ้งคู่กับจรัสพรบรรณาศักดิ์ตำแหน่งวีหลังเกมนี้ใช้ทางด้านของอัชราพรคงยศลงสนามแทนนะครับแล้วก็พิมพิชยากกรำมีชื่อเป็นสำรองในนัดนี้นะส่วนทางฝั่งของอเมริกาก็นำทีมมาโดยจอร์แดนทอมสันนะครับดาวตบเหรียญทองโอลิมปิกเกมเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด รวมไปถึงเฮลี่วอชิงตันบอลเร็วตัวเก่งนะครับแล้วก็ยังมีไมก้าแฮนค็อกเป็นตัวเซตกัปตันผลงานในเกมนี้นะฮะสหรัฐอเมริกาก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับตามฟอร์มส่วนสาวไทยของเราวันนี้ก็ถือว่าผลงานดีขึ้นมาจากเกมนัดที่แล้วอยู่นิดนึงนะฮะในช่วงเซตที่หนึ่งแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วอเมริกาก็ยังคงแน่นอนแล้วก็เด็ดขาดกว่านะครับทั้งเกมรับเกมรุกแล้วก็ความแน่นอนในการเข้าทำนะครับชนะไปสามต่อศูนย์เซต ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า สิบแปด แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อ สิบหก คะแนนนะครับผู้เล่นทำแต้มสูงสุดเกมนี้เป็นจอร์แดนทอมสันนะฮะของอเมริกาทำไปสิบห้าคะแนนรองลงมาเป็นอเวรี่สกินเนอร์ของอเมริกาเช่นกันทำไป สิบสี่ คะแนน ส่วนนักตบสาวไทยที่ทำแต้มสูงสุดในเกมนี้เป็นชาชูออนโมกศรีทำไปทั้งหมด สิบสาม คะแนนด้วยกันสถิติที่น่าสนใจในเกมนี้นะครับอเมริกาเนี่ยทำเกมรุกไปได้ทั้งหมด ห้าสิบสี่ คะแนน ส่วนไทยของเราทำเกมรุกไปได้ ยี่สิบเก้า คะแนน ส่วนเกมบล็อกนะครับไทยเราทำไปได้ เก้า คะแนนด้วยกันก็ถือว่าทำได้เยอะเลยนะส่วนอเมริกาทำไป สิบเอ็ด คะแนน ขณะที่บอล error นะครับทีมไทยเรา error น้อยนะฮะเพียงแค่เจ็ดแต้มขณะที่เราได้ error จากอเมริกามา สิบห้า คะแนนด้วยกันนะครับนี่ขนาดเขา error มา สิบห้า แต้มนะเรายังไม่ได้เซตจากเขาเลยนะฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่อเมริกาเขาก็ประสิทธิภาพในเกมค่อนข้างแน่นอนนะครับผมแม้ว่าอเมริกาเขาจะเสียเยอะนะฮะแต่ว่าโดยประสิทธิภาพในเกมรุกของเขาก็ถือว่ายังเด็ดขาดแล้วก็เด็ดดวงนะฮะเก็บชนะในเกมนัดนี้ไปได้นะอเมริกาก็ชนะไปหกเกมรวดนะฮะมีอยู่สิบห้าคะแนนนะฮะส่วนสาวไทยของเราชนะสองแพ้สี่มีอยู่เจ็ดคะแนนคู่ต่อมานะครับเกมที่บราซิลนะฮะญี่ปุ่นเจอกับเกาหลีในศึกเอเชียนดาร์บี้นะฮะเป็นเมื่อก่อนนี่น่าจะสนุกนะแต่ตอนหลังนี่เกาหลีตกลงไปเยอะนะสำหรับเกมนั้นนี่ทางญี่ปุ่นก็พักโคกะนิชิดะ เป็นสำรองนะแล้วก็ใช้ไฮยาชิโคโตนะคู่กับอิชิกาวะมายุรวมไปถึงยังมีอิโนเอะอาริสะเป็นตัวตีอีกหนึ่งคนด้วยนะครับขณะที่เกาหลีนำทีมมาโดยพักจองอาแล้วก็คังโซวีโดยเกมนี้นะครับลูกทีมของมาซาโยชิมาดาเบะเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมนะฮะเอาชนะเกาหลีไปได้สามต่อศูนย์เซตเลยนะครับ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ยี่สิบห้าต่อสิบสาม แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า คะแนนนะครับผู้เล่นทำแต้มสูงสุดในเกมนัดนี้เป็นอิโนเอะอาริสะของญี่ปุ่นทำไป สิบสอง คะแนนรองลงมาเป็นอิชิกาวะมายุและยามาดะนิจิกะนะฮะ ทำไปคนละ สิบเอ็ด คะแนนด้วยกัน ผลงานของญี่ปุ่นนะครับ พวกเธอชนะ สี่ แพ้ สอง มี สิบสาม คะแนน ขึ้นไปรั้งอยู่อันดับที่ ห้า นะครับ ขณะที่เกาหลีสถานการณ์ค่อนข้างย่ำแย่นะฮะ เล่นไป หก เกม แพ้ไป หก เกมรวด แล้วก็ยังไม่มีคะแนนรวมถึงยังไม่ได้เซตจากคู่แข่งในรายการนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับเกาหลีกันต่อไปนะครับ ถือว่าอยู่ในช่วงสถานการณ์ที่ ยากลำบากเหมือนเดิมนะ เหมือนกับในปีที่แล้วนะครับ ก็คือไม่ชนะใครเลยในศึก วี เอ็น แอล นะ ส่วนเกมในคู่สุดท้ายนะครับ บราซิลเจ้าภาพลงสนามพบกับเซอร์เบียนะครับ บราซิลก็ผลงานดีนะ แพ้มาเป็นแค่ หนึ่ง เกมเท่านั้นในการลงสนามก่อนหน้านี้นะครับ ขณะที่เซอร์เบียสลับกันนะครับ เซอร์เบียที่ชนะไปเป็นแค่หนึ่งเกมจากการลงสนามทั้งหมด ห้า เกมก่อนหน้านี้นะ แล้วก็ผลงานในนัดนี้ทั้งสองทีมก็ถือว่าสู้กันได้อย่างดุเดือดนะครับ ก่อนที่สุดท้ายจะเป็นทางด้านของบราซิลที่เก็บชัยชนะไปได้ สามต่อสอง เซตนะครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สิบสอง และ สิบห้าต่อสิบเอ็ด คะแนนนะ ผู้เล่นทำแต้มสูงสุดในเกมนี้เป็นดาวตบจอมเก๋านะครับ ไทซ่า เมเนเซส ของบราซิลทำไป สิบแปด คะแนนด้วยกัน รองลงมาเป็นอเล็กซานดรา อูเซลัช ของเซอร์เบียนะครับ ดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีทำไป สิบเจ็ด คะแนนนะครับ แล้วก็กิซี่ นาซิเมนโต ของบราซิลทำไปทั้งหมด สิบหก คะแนนด้วยกันนะ จากผลงานในเกมนี้บราซิลก็ชนะ ห้า แพ้ หนึ่ง มีอยู่ สิบห้า คะแนน ขึ้นไปรั้งอยู่อันดับที่ สาม นะครับ ขณะที่เซอร์เบียจะบอกว่าปีนี้จะไม่ดีก็ไม่ใช่นะ พวกเธอก็ถือว่าพวกเธอก็ทำได้ดีในหลายเกม แต่อาจจะด้วยเจอคู่แข่งที่ค่อนข้างหนักนะฮะ ในปีนี้ทำให้ตอนนี้พวกเธอชนะไปเป็นแค่เกมเดียว แพ้ไป ห้า แล้วก็มีอยู่ ห้า คะแนนนะครับ โดยเกมที่เซอร์เบียแพ้เนี่ยเป็นการเล่น สามสอง ถึง สาม นัดด้วยกันนะฮะ ก็ลุ้นกันต่อนะฮะ สำหรับลูกทีมของป้าป๋า กุยเดติว่าจะกลับมาหาสู่ฟอร์มที่ยอดเยี่ยมได้เมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวนัดหน้านี่จะเจอกับทีมไทยด้วยนะ <laughs> น่ากลัว น่ากลัว อ่ะเดี๋ยวไปดูสรุปอันดับตารางคะแนนกันหน่อยแล้วกันนะครับ ตอนนี้โปแลนด์นำอยู่นะฮะ อันดับที่หนึ่งมีอยู่ สิบเจ็ด คะแนนจากการชนะ หก เกมรวด อันดับสองเป็นอเมริกานะครับ ชนะ หก เกมรวดมีอยู่ สิบห้า คะแนนด้วยกัน ส่วนอันดับสามเป็นบราซิลนะครับ ชนะ ห้า แพ้ หนึ่ง มี สิบห้า จีนอยู่อันดับที่สี่นะครับ เพิ่งเล่นไป ห้า เกมนะฮะ ชนะรวดมีอยู่ สิบสี่ คะแนนนะครับผม ส่วนทีมไทยของเราอยู่อันดับที่สิบนะ ชนะ สอง แพ้ สี่ มีอยู่ เจ็ด คะแนน ขณะที่ทีมท้ายตารางที่ยังไม่ชนะใครก็มีเนเธอร์แลนด์ โครเอเชีย และก็เกาหลี ส่วนโปรแกรมการแข่งขันในวันนี้นะฮะ ก็มีแข่งขันกันทั้งหมด หก คู่เช่นเดิม ไปดูกันที่ฮ่องกงกันก่อนนะฮะ คู่แรกตุรกีเจอกับแคนาดาในเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ต่อโดยโปแลนด์เจอกับเนเธอร์แลนด์ในเวลา สิบหกนาฬิกา และคู่สุดท้ายนะครับ บัลแกเรียเจอกับจีนในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ส่วน สาม คู่นะครับที่จะเล่นกันที่สนามบราซิล คู่แรกเที่ยงคืนนะครับ ญี่ปุ่นเจอกับเยอรมัน ตีสามครึ่งนะครับ เกาหลีเจอกับโครเอเชีย ต้องมีทีมใดทีมหนึ่งนะฮะที่จะคว้าชัยชนะในเกมนัดแรก แล้วก็จะมีอีกหนึ่งทีมที่ยังต้องแพ้ต่อไปนะ ส่วนคู่สุดท้ายนะครับ เจ็ดโมงเช้าเซอร์เบียเจอกับทีมชาติไทยนั่นเองนะฮะ ก็เป็นโปรแกรมการแข่งขันที่น่าดูทุกคู่เลยนะฮะสำหรับในนัดต่อไปของศึก วี เอ็น แอล นะครับ นี่คือสรุปผลการแข่งขันวอลเลย์บอล วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม ในเกมวันที่สามของสัปดาห์ที่สองนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเล้าวอลเลย์ของเราด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับผม